ชาตินี้จะแต่งหรือไม่ได้แต่งต้องดูเทคนิคการดูลายมือผ่านเส้นสมรส สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรากันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการดูลายมือ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่หลายคนให้ความสนใจไม่แพ้ศาสตร์การดูดวงด้านอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องของการดูลายมือในเรื่องของเส้นสมรส หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าดูเส้นเนื้อคู่นั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ลายมือเส้นสมรสจะมีความหมายอย่างไรกันบ้าง 1. ถ้าหากเส้นสมรสนั้นอยู่ใกล้เส้นจิตใจมาก เขาว่ากันว่าเจ้าของลายมือมีโอกาสแต่งงานเร็วกว่าเพื่อนคนอื่นๆในวัยเดียวกัน 2. ถ้าหากเส้นสมรสบนฝ่ามือของใคร อยู่ไกลจากเส้นจิตใจหรืออยู่ใกล้โคนนิ้วก้อยมาก ทำนายได้เลยว่ามีโอกาสแต่งงานได้ช้า ตามตำราหัตถศาสตร์ ท่านแบ่งระยะความชัดเจนหรือความเด่นของเส้นสมรสดังนี้ค่ะ บนฝ่ามือผู้หญิงเส้นสมรสจะเด่นชัดประมาณอายุ 23-25 ปี ส่วนบนฝ่ามือผู้ชายเส้นสมรสจะเด่นชัดประมาณอายุ 25-28 ปี 3. โดยปกตินั้นเส้นสมรสจะมีเพียง 2-3 เส้นเท่านั้น หากมีเส้นสมรสมากตั้งแต่ 4 เส้นขึ้นไป ถือว่าค่อนข้างผิดปกติในเรื่องของชีวิตคู่ หรือชีวิตการสมรส เพราะทำให้ชีวิตคู่วุ่นวายเกิดการหย่าร้าง หรือการแต่งงานหลายครั้ง อันเนื่องมาจากการมีเรื่องเสียหายที่ผิดทำนองคลองธรรม 4. หากเส้นสมรสมี2เส้น มีความยาวเท่ากันแต่อยู่ไม่ใกล้ชิดกันนัก อาจจะหมายถึงจะมีการแต่งงาน2ครั้ง แต่เป็นการแต่งงานที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิตทั้งคู่ 5. ถ้าเส้นสมรสมี2เส้น ความยาวของเส้นทั้งสองเท่ากัน และอยู่ใกล้ชิดกันมาก จะบ่งบอกได้ว่าชีวิตรักของคุณจะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกกลางทั้งก่อนแต่งงานและหลังแต่งงาน 6 ส่วนถ้าบนฝ่ามือใคร เกิดเส้นสมรสขึ้น3เส้น แต่เส้นกลางมีความยาวมากกว่าเส้นอื่นๆ พยากรณ์ได้เลยว่าเจ้าของลายมือนั้นจะได้คู่ครองที่ดี จะมีความสุขในชีวิตคู่รักใคร่กันดี 7 แต่ถ้ามีเส้นสมรสเกิดขึ้นเพียงเส้นเดียวเท่านั้น แต่มีความชัดเจนมาก พยากรณ์ได้เลยว่าชีวิตคู่ของคุณนั้นจะอยู่กันจนแก่เฒ่า เพราะจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง 8 และถ้ามีเส้นสมรสเพียงเส้นเดียว แต่ดูลางเลือนไม่ชัดเจนจนแทบมองไม่เห็นเส้นสมรสเลย หมายถึงชีวิตการแต่งงานเป็นไปอย่างธรรมดา จนบางครั้งก็จืดชืดไม่มีชีวิตชีวา แต่ก็ไม่ถึงกับต้องหย่าร้างกัน และสามารถครองคู่กันไปจนแก่เฒ่าได้ 9 ส่วนเส้นสมรสของใครเป็นเส้นปะ ไม่ต่อเป็นเส้นเดียวกัน บ่งบอกถึงการแต่งงานหรือชีวิตคู่ที่ไม่ยั่งยืนหรือไม่มั่นคง ทำนายว่าจะมีการหย่าร้างหรือเลิกรากันภายหลังแต่งงาน สาเหตุมาจากความไม่เข้าใจกัน หรือไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ ทำให้ต้องเลิกรากันในที่สุด 10 ถ้าใครมีเส้นสมรสยาวไปจนชนเนินอาทิตย์ บ่งบอกถึงการแต่งงานกับคนที่ร่ำรวย มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี และจะมีชีวิตหลังแต่งงานที่มีความสุข แต่ถ้าเส้นสมรสยาวไปจนเลยเส้นในเนินอาทิตย์ แสดงว่าภายหลังแต่งงานไปแล้ว จะมีเหตุทำให้เสียชื่อเสียงในตำแหน่งหน้าที่ทางการงาน อาจถึงขั้นเปลี่ยนงานใหม่หรือย้ายที่ทำงานใหม่เลยก็ได้ 11 ถ้าหากเส้นสมรสของใครมีปลายโค้งลงไปหาเส้นจิตใจ ทำนายว่าชีวิตหลังแต่งงานมักมีเหตุให้ขัดแย้งกัน ไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลที่แตกต่างกัน จนมีเหตุให้ชีวิตคู่พรากจากกันไป หรือมีเหตุทำให้ต้องหย่าร้างกัน 12 หากเส้นสมรสของใคร มีการโค้งลงไปจนไปชนเส้นจิตใจ หรือตัดผ่านเส้นจิตใจ ทำนายว่าคู่ครองของคนคนนั้น จะต้องตายจากไปก่อน โดยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็ว ให้สังเกตดูตำแหน่งของเส้นสมรสว่าเกิดใกล้หรือไกลเส้นจิตใจ หากเส้นสมรสอยู่ใกล้เส้นจิตใจ เหตุการณ์ก็จะเกิดเร็ว แต่ถ้าเส้นสมรสอยู่ห่างจากเส้นจิตใจเหตุการณ์ตายจากกันก็จะเกิดขึ้นช้า 13 หากเส้นสมรสเกิดมีเส้นตั้งฉาก ปิ้นลงตรงลงไปยังเส้นจิตใจ ท่านว่าคู่ครองของคนผู้นั้นจะตายจากกันไป เพราะอุบัติเหตุโดยไม่คาดฝัน 14 หากใครมีเส้นสมรสยาวโค้งขึ้นไป บ่งบอกถึงคนคนนั้น มักจินตนาการหรือตั้งความหวัง ในเรื่องความรักและชีวิตคู่ไว้สูงมาก จึงเป็นคนไม่ตัดสินใจ หรือตกลงปรงใจกับใครง่ายๆ จนอาจทำให้ขึ้นคาน ไม่มีโอกาสได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับเขา และมักอยู่ครองโสดไปตลอดชีวิต นี่คือทั้งหมดของการดูลายมือเส้นสมรสนะคะ เชื่อว่าตอนนี้คงต้องมีบางคนกำลังสำรวจลายนิ้วมือของตัวเองกันอยู่แน่ๆ ถ้าใครได้เส้นสมรสเป็นแบบไหนก็บอกกันได้นะคะ แต่ถ้าได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีก็อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ บางทีมันอาจจะเป็นเครื่องหมายที่ย้ำเตือนเรา ให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทก็เป็นได้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ